ในยุคที่ความเร็วในการเดินทางวัดกันด้วยแรงม้าจริงๆ รถยนต์เพิ่งจะเริ่มตั้งไข่ บางทีเกวียนยังจะถึงที่หมายก่อนซะอีก การสตาร์ทรถยนต์ยุคแรกไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องออกแรงหมุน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 จนแขนแทบหลุด ติดบ้างไม่ติดบ้าง สงสัยต้องบนบานศาลกล่าว ออกเดินทางได้ไม่ทันไร ยางก็แบนซะแล้ว ถนนลูกรังสมัยนั้นโหดร้ายกว่าที่คิด เปลี่ยนยางทีหนึ่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอกน้ำมันหมดก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา ปั๊มน้ำมันสมัยนั้นหายากยิ่งกว่าทองคำ หลงทางแล้วยังน้ำมันหมดอีก ชีวิตมันเศร้า ไหนๆก็เสียแล้ว ลองซ่อมเองซะเลย ด้วยเครื่องมือช่างชุดใหญ่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ดูเหมือนจะทำให้มันพังกว่าเดิม การแข่งขันระหว่างรถยนต์กับม้า ก็เป็นเรื่องขำขัน ม้าบางทียังวิ่งเร็วกว่า แถมยังมองรถด้วยสายตาแบบแค่นี้เองเหรอ กฎหมายจราจรสมัยนั้น ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง ใครจะไปก่อน ใครต้องรอ ต่างคนต่างงง เกือบจะชนกันหลายที แฟชั่นคนขับรถสมัยนั้นต้องจัดเต็ม ตั้งแต่แว่นกันลม หมวกหนัง ถุงมือยาว ราวกับจะไปผจญภัยในแดนน้ำแข็ง ทั้งๆที่แค่ขับรถไปซื้อขนมปัง การนั่งรถยนต์สมัยนั้นไม่ใช่เรื่องสบาย ถนนแต่ละสายเหมือนสนามทดสอบความทนทาน ผู้โดยสารต้องเกาะรถแน่นๆ หมวกปลิวว่อน และนี่ก็คือเรื่องราวความทุลักทุเลและขำขันของรถยนต์ยุคแรก กว่าจะมาเป็นรถยนต์ที่ขับสบายอย่างทุกวันนี้ มันไม่ง่ายเลยจริง ๆ แต่พวกเขาก็ผ่านมาได้ และทิ้งไว้ซึ่งเรื่องราวสุดป่วนให้เราได้หัวเราะกัน